สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาต้มฟักทองนะคะ เย็นนี้ก็ไม่กินข้าวอีกแล้วค่ะทุกคน วิถีคนอยากสวย วันนี้ก็กินฟักทองแทนข้าวแล้วกันเนาะ นี่เกลือนะคะ ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง ปิดฝาทิ้งไว้ก่อนนะคะทุกคน อยากสวยต้องทำยังไง <laughs> อันที่จริงไม่ได้อยากสวยอย่างเดียวนะคะทุกคน เอ่อ คุณหมอบอกน้ำหนักเกิน พยายามให้ลดลงเนาะ เราก็พยายามเต็มที่แหละ แต่มันก็ยังไม่ได้เรื่องอะไรคือคืบหน้ามาสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยมาลองงดงดข้าวดูบ้าง ก็กินบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าวันวันหนึ่งไม่กินเนาะ วันนี้ช่วงเช้าก็กินแล้วข้าวเนาะ พอเย็นมาก็มาต้มฟักทอง เดี๋ยวพอต้มสุกแล้วย่าก็จะรินน้ำทิ้งนะคะทุกคน แล้วก็เอาไปดงให้มันมีกลิ่น กลิ่นฟักทองเกรียมๆนิดนึง มันจะหอมเนาะ ปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนกันเนาะทุกคนนะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวไหนเนาะ เดินทางขอให้ปลอดภัยนะคะ ไปหาพ่อหาแม่หาลูกก็ขอให้ถึงลูกถึงพ่อถึงแม่นะคะ ย่าก็จะใช้เวลาไม่กี่นาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวกลับสักหน่อยเนาะ ไอ้ที่มันอยู่ข้างบน ก็น่าจะโอเคนะคะทุกคน สุกแล้วย่าก็จะรินน้ำทิ้งนะคะ รินน้ำทิ้งเสร็จแล้วก็ เอามา ตั้ง ตั้งไฟให้ให้มัน มีกลิ่นหอมของฟักทองเหมือนฟักทองปิ้งอะเนาะ แค่นี้เราก็ได้กินฟักทอง อร่อยอร่อยแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มารับชมกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะคะทุกท่าน บ้านนี้ก็จะมีแต่อาหารกับต้นไม้เนาะ นานๆทีก็จะพาเข้าห้างสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นี่ หอมเชียว ได้แล้วค่ะ ลาไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ